คลิปนี้นะครับจะมาเฉลยนะครับSkill Book นะครับใน unit ที่ 6 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป .4 นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ส่วนแรกนะครับหน้า 46 หน้า 47 นะครับ ก็คือดูภาพข้อมูลนะครับจากหน้า 47 แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดในหน้า 46 นะครับ หน้า 46 ก็คือให้ดูภาพนะครับ แล้วก็หาว่า คนในภาพเนี่ย ตรงกับใครแล้วก็เขามีอาการเหล่านี้ไหมนะครับถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่ก็ ให้ circle นะครับก็คือวงกลมที่คำว่า true แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้วงกลมที่คำว่า false นะครับ เราไปดูนะครับ ข้อที่1นะครับ ก็คือเด็กผู้หญิงนะครับ เด็กผู้หญิงที่ผูกผมสองข้างแบบนี้นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาดูข้อความนะข้อความบอกว่า Julie's back นะครับ Julie's เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อ Julie นะครับ Julie's July Julie's นะครับ Julie's back นะครับก็ back ว่าข้างหลังนะครับแปลว่าหลังนะครับ หลังของ Julie เนี่ย hurt นะครับ hurt ก็คือเจ็บนะครับ หลังของ Julie เจ็บนะครับ ถ้าเราดูภาพเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้เจ็บหลังนะครับ แต่ว่าเจ็บที่ข้อเท้านั่นเองนะครับ เราสังเกตเห็นผ้าก๊อซนะครับพันอยู่ที่ข้อเท้านะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ false นะครับ ตอบผิดนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ เป็นเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ เด็กผู้ชายคนนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่กำลังเดินอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อความนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อไมค์นะครับ Mike's finger นะครับ Mike's finger ก็คือนิ้วมือ finger แปลว่านิ้วนะครับ นิ้วมือของไมค์เนี่ย hurts นะครับ บาดเจ็บนะครับ ถ้าเราดูภาพก็ ตรงกับภาพนะครับ ก็คือนิ้ว ข้างซ้ายนะครับ เป็นนิ้วชี้นะครับ มันมีผ้าพันแผลอยู่ที่นิ้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ true นะครับ ถูกต้องนั่นเอง ต่อไปข้อที่3นะครับ เด็กผู้หญิงบ้างนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ตรง มันมองไม่ค่อย มันมองไม่ได้ไม่ค่อยจะตรงเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าในภาพหน้า 47 เนี่ย เด็กผู้หญิงนั้นใส่ หมวกนะครับ คือเด็กคนนี้นะครับ คนเดียวกันนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อSandra นะครับ Sandra's knee Sandra's knee นี่ก็คือหัวเข่านะครับ Sandra's knee หัวเข่าของ Sandra นี่ hurt บาดเจ็บนะครับ ถ้าเราดูภาพก็เด็กผู้หญิงคนนี้ยกเข่าขึ้นมาหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็มี เราสังเกตเห็นตรง กางเกงนะครับ มีรอยขาดอยู่แสดงว่าเจ็บที่หัวเข่าจริง ๆ นะครับ อันนี้ตอบ true นะครับ true ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ผู้ชายนะครับ เป็นเด็กผู้ชายผมหยิกนะฮะ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่อยู่ตรงกลางวงเลยนะครับกำลังยืนแล้วก็ ก้ม นะครับเท้าเอาเท้าขึ้นมาหนึ่งข้าง แล้วก็มือก็จับที่เท้านะครับ แล้วก็ ประโยคบอกว่า Frank นะครับชื่อ Frank Frank wrist นะครับ wrist แปลว่า ข้อมือนะครับ Frank's wrist นะครับข้อมือของ Frank เนี่ย hurt บาดเจ็บนะครับถ้าเราดูภาพเนี่ยไม่ได้เจ็บที่ข้อมือนะครับ แต่ว่าน่าจะเจ็บที่เท้านะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ false นะครับ ตอบผิดนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ผมดำผมยาวสีดำนะครับ คนนี้ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่นั่งอยู่นะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อนิโคลนะครับ Nicole's neck นะครับ neck แปลว่าคอนะครับ Nicole's neck ก็คือคอของ Nicole hurt บาดเจ็บนะครับ ถ้าเราดูภาพก็คือจะสังเกตเห็นมีเหมือนกับ ที่บล็อกคอนะครับ หรือว่า เผือกนะเฝือกนะเฝือกที่คออยู่นะครับ แสดงว่าเจ็บที่คอจริง ๆ นะฮะอันนี้ตอบ true นะครับข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับ เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่นะครับ อยู่ข้างๆนิโคลนะครับผู้หญิงคนนี้ชื่อ Karen นะครับ Karen's shoulder ก็คือหัวไหล่นะครับของ Karen's hurt หัวไหล่ของ Karen บาดเจ็บนะครับ ถ้าเราดูภาพก็คือ ผ้าพันแผลจะอยู่ที่ข้อมือนะครับดังนั้นไม่ใช่หัวไหล่ข้อนี้ตอบ false นะครับ ตอบผิดนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูหน้า ถัดไปนะครับ หน้า 48 นะครับ คำสั่งก็คือ find the number ให้หาตัวเลขนะครับ หาตัวเลข แล้วก็ then circle the correct word จากนั้นก็ให้วงกลมนะครับคำศัพท์ที่ถูกต้อง นะครับมาดูข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ดูหมายเลขนะครับ หมายเลขชี้ไปที่ ข้อมือนะครับ ข้อมือข้อมือภาษาอังกฤษก็คือ wrist นะครับ wrist นะครับ ส่วน back แปลว่าหลังนะครับ back แปลว่าหลัง ต่อไปข้อ2นะครับ ข้อ 2 ชี้ไปที่ ตะตุ่มนะครับตะตุ่ม ข้อ 2 ตอบ ankle นะครับตะตุ่มก็คือ ankle นะครับ ส่วน toe toe แปลว่านิ้วเท้านะครับ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 อยู่ตรงไหนเอ่ยหมายเลข3อยู่ตรงนี้นะครับหมายเลข3ชี้ไปที่หัวเข่านะครับ หัวเข่าภาษาอังกฤษก็คือ knee นะครับ knee แต่ถ้า neck แปลว่าคอนะครับ neck แปลว่าคอ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 อยู่ข้างบนนะครับ ข้อที่ 4 นี้ชี้ไปที่ไหล่นะครับ ไหล่ภาษาอังกฤษคือ shoulder นะครับ shoulder ส่วน finger แปลว่านิ้วมือนะครับ ต่อไปข้อ 5 ข้อ 5 อยู่แนวเดียวกันกับข้อ 4 นะครับ ชี้ไปที่คอนะครับ คอก็คือ neck นะครับ ส่วน wrist นะครับ เมื่อกี้แปลว่าข้อมือนะครับ ข้อ 6 นะครับ ข้อ 6 ชี้ไปที่นิ้วมือนะครับ นิ้วมือก็คือ finger นะครับ ส่วน ankle แปลว่าตาตุ่มนั่นเองนะครับ ต่อไปหน้า 49 นะครับ ข้อนี้ก็คือเขาให้ match นะครับ ก็คือจับคู่นะครับ ฝั่งซ้ายกับขวานะครับ ให้เป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 นะครับเขาเฉลยมาให้แล้วนะครับ ข้อ 1 ก็คือ shoulder นะครับ shoulder หัวไหล่นะครับ ข้อ 2 headache นะครับ headache แปลว่าปวดหัวนะครับ ข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 ก็คือ fever นะครับ fever เป็นไข้นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือ toothache นะครับ toothache นะครับแปลว่าปวดฟันนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ finger finger ก็คือนิ้วมือนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเฉลยนะครับของSkill Book นะครับ Unit ที่ 6 นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ